สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพบกับช่างเอ็มอยุธยากับเครื่อง SLOW BULLET นะครับ เป็นเครื่องไร้สาย power stroke แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างใน มีกระเป๋ากลางแรกให้ รับประกันมอเตอร์1ปีนะครับ มีใบ warranty ให้อันนี้สเปคคร่าวๆก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ เปิดเข้ามาอันนี้เป็นสีเขียว มีทั้งหมด5สี เครื่องมี5สีนะครับ อันนี้สีเขียว2โมเดล2โมเดล โมเดลยังไง แบบนี้เลย1ชุดมี2โมเดล2กระบอกจับ2แบต1อะแดปเตอร์ นี่นะครับ แบต ขนาดไม่เท่ากัน กระบอกขนาดไม่เท่ากัน อันนี้เป็นแบตสั้นนะครับ กระบอกใหญ่ แล้วก็อันนี้แบตเตอรี่ แบตยาว กระบอกเล็ก ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ กระจก หน้าจอแสดงผลเป็นกระจกกันลายนะครับ กระจกนิรภัยนะครับไร้รอยขีดข่วนเปิดเครื่อง กดค้าง มีโลโก้ Slow เป็นรุ่น Bullet นะครับ กระสุน หน้าจอแสดงผลเป็น LED นะครับ เต็มจอ มีไฟนะครับ อันนี้ค่าไฟ แล้วก็มีโหมดเส้นและโหมดเงานะครับ เดินเส้นแล้วก็โหมดลงสีลงเงา มี2โหมด อันนี้ขีดตรงนี้เป็น ความจุแบตเตอรี่อยู่ข้างใน อันนี้ก็เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีความถี่ แล้วก็มีเวลา มีนาฬิกาจับเวลานะครับ แล้วก็มีโหมด jump start นะครับ จะปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆ ถ้าจะเปิดโหมด jump start นะครับ กดปุ่มกลางและปุ่มบน พร้อมกัน แล้วสายฟ้ามันจะเต็ม สายฟ้า ไอตัวสายฟ้าสีน้ำเงินอ่ะ มันจะเต็ม แต่ทีเนี้ยมันจะเข้าโหมด jump start นะครับ ปรับระดับเข็มเป็นคลิกลูกปืน นี่ อันนี้เข้าโหมด jump start นี่ไฟต่ำสุดอยู่ที่ 4.0 ถ้าจะปิดทำยังไง กดเหมือนเดิม ปุ่มกลางกับปุ่ม บนนะครับ สายฟ้า ปุ่มกลางกับปุ่มบวกอะ สายฟ้าจะหายก็คือ อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ โหมดปกติ แล้วจะเปลี่ยนจาก เดินเส้น โหมดเดินเส้นให้เป็นลงเงาลงสียังไง กดปุ่มกลาง double 2ครั้ง 1 2 นี่ มันก็จะเป็นโหมด ลงเงาลงสี ถ้าจะเดินเส้นก็กด2ครั้ง ประมาณนี้ ค่าไฟก็ตั้งตามถนัดเลย ตามถนัดเลยนะครับ แล้ว เอกลักษณ์ของ เครื่องรุ่นนี้ แบตเตอรี่อยู่ข้างใน ออกแบบมาที่ชาร์จอยู่ข้างในนะครับ นี่เก็บงานได้สวย ที่ชาร์จอยู่ข้างใน น้ำไม่เข้าแน่นอน น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ เพราะที่ชาร์จอยู่ข้างใน แล้วมาดูแบตเตอรี่ยาว มาดูเหตุผลกันว่าทำไมทำมา2แบต ก้อนสั้น สำหรับคนที่ชอบเครื่องเบา เครื่องน้ำหนักเบาแล้วก็ไปใช้กับ หัวนี้ หัวกระสุนเครื่องมันจะน้ำหนักเบามาก เครื่องจะน้ำหนักเบานะครับถ้ามาใช้โมเดลนี้ เครื่องน้ำหนักเบาเลย เบาแล้วก็สั้น เบาแล้วก็สั้นนะครับ นี่เบาแล้วก็สั้น อันนี้คือ bullet ปรับ stroke ได้ ต่ำสุด 2.7 สูงสุด 4.8 นะครับ มีผลทุก stroke หมุนปรับง่ายๆแบบนี้ได้เลย หมุนปรับง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เลือกเลยนะครับว่าจะเอา stroke ไหนงานประเภทไหนอะไรประมาณนี้ อันนี้เหตุผลของแบตเตอรี่สั้นแล้วก็กระบอกเล็กน้ำหนักเบา ทำงานแบบ สบายๆอ่ะ ลงเงาผมแนะนำให้เอากระบอกเล็กลงเงา ผมชอบเพราะมันเบาเราไม่ต้องกดแล้วก็ลดการเกิดแผลเพราะเครื่องเบา เราไม่ได้กดแน่นอน ประมาณนี้แล้วเครื่องมอเตอร์นุ่มนะครับมอเตอร์เป็นสวิตช์มอเตอร์นะครับ แล้วก็มาดูกระบอกใหญ่ มีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงมีกระบอกใหญ่บอกอันใหญ่อะเดินเส้นดี เดินเส้น balance น้ำหนักดีเดินเส้นจะนิ่งมากนะครับ เพราะมันจับเต็มมือถนัดมือแล้วก็ แบตยาว นะครับเอาไว้ให้ คนที่ชอบเปิดไฟแรง แล้วก็จะบอกว่า แบตมันหมดไว ไม่ไวครับมีอันใหญ่ให้คือมันก็จะ มันจะอึดกว่าอันเล็กอันนี้มันแค่ 1,500 ใช่ไหมอันนี้ 1,800 1,500 1,500 อันนี้ 1,800 แล้วก็เดินเส้นจะนิ่งนะครับเพราะเครื่องมีน้ำหนัก มันจะนิ่งมากแล้วก็ดีไซน์กระบอกมัน จับถนัดนะครับถนัดมือ จับถนัด เดินเส้นนิ่งเลยปรับ stroke หมุนแค่หมุนคลิกนะครับ แค่หมุนคลิกนะครับปรับ stroke หน้าจอเราก็เป็น หน้าจอนิรภัยกันลายนะครับ อันนี้เอกลักษณ์ของเราก็ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ Slow Bullet อันนี้สีเขียวเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ไป